เห็ดผึ้งหวานดอกแรก2022เก๋ <laughs> ไปลงเขาจ้ะ สวัสดีค่ะพี่น้องเจอกันอีกแล้วค่ะ สะใภ้นอร์เวย์ค่ะพี่น้องค่ะ PRAEW คนเดิมคนเก่าจ้ะมื้อนี้PRAEWมาส่องป่าเห็ดค่ะพอดีมาย่างกับเพื่อนสาวปะนี่เห็นเห็ดนะคะก็เลยสิมาเก็บเด้ กระตาพร้อมนะคะนี่ เห็นเห็ดไปจ้าพี่น้องพูนะ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นเขาก่อนนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง ค่ำเลยตอนนี้6:30แล้วเลยจ้ะจะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่ากะ ตอนมามื้อเช้านี่โอวางสวยนี่บ่ได้เอาตะกร้ามานำนะคะแต่ตอนนี้คือแบบว่า พี่จ้ะ พูนค่ะพี่น้องค่ะงามคักบ่ แล้วก็นี่หนึ่งดอกนะคะ มาเก็บกันเลยค่ะ ดอกนี้เอาบ่หนอ บ่เอาจ้ะ เอาดอกนี้ค่ะ นี่กำลังสิมาอีกดอกหนึ่งค่ะ เก็บไป3ดอกแล้วกล้องบ่อัด พี่น้องหัวหลุดเอาเลยจ้ะนี่ ค่ะ ผล พอแกงอะไรจ้ะจุ่มนี่ ปิดไว้ค่ะ ดอกหนึ่ง ค่ะ ทั้งเทิงก็มีอีกจ้ะพี่น้องทั้งเทิงพูนนะคะบานเพอเวอร์อยู่ทั้งเทิงพูนนะ เราก็เห็นอยู่ทั้งเทิงพี่อีกดอกหนึ่งเดี๋ยวขึ้นไปเอาทั้งนี้ก่อนจ้ะ โอ้ย ตกเขาก็สิยากอีกแล้วเนาะ พี่ค่ะพี่น้อง นี่จ้า เห็นไปเห็นเห็ดไป อุ้ยพี่น้องคะพุ่นดอกหนึ่งเห็นปะพุ่น ไปค่ะโอ้ อยู่เทิงเนินเขาจ้ะ ป่าเล็กๆแต่เห็ดเยอะมาก นี่ค่ะ ห้ามคิดลึกนะ อยู่ใส่อีกโน่2-3ดอกเห็นอยู่จ้ะว่าหันเนี่ย พูนค่ะ เดี๋ยวจังลงไปกับตาทีเดียวเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่นั่น แล้วนี่ก็ดอกหนึ่ง พอ ดอกนี้เอาอยู่จ้ะดอกนี้ โอ้ย หนอนกินแล้วไหม อ้อมเขาก่อนเด้อ อ้อมกกใหม่ก่อน อยู่นี่ก่อนนะหนู ป๊าดเลิศๆค่ะเลิศๆ พุ้นนะจ๊ะ สวยบ่คะพี่น้อง ไปลงไปตัดขาจ้ะบัดนี้ พุ้นนะคะพี่น้องจอดเดียวจอดแรกแหม ป๊าดโถ สะออนค่ะ เก็บถนน โอ้ เก็บเห็ดอยู่ข้างถนนเด้ นี่ พุ้นเบิ่งวิวจ้ะ ว้าย วิวร้อยล้าน มาตัดขาจ้ะบัดทีนี้ ปาดหลายอยู่แล้วจ้ะอันนี้ เพราะว่าเชื้อเห็ดเขาหลาย มันเป็นป่าแบบนี้ อ๋อ มันบ่โฟกัสให้แม่ โฟกัสไหม อันมีดที่มีแนวขูด เจ้าว่าอยู่ไสจ้ะ อยู่ในรถอีกคันหนึ่งพุ้น นี่นะคะ ดอกแรก ใส่กระต่าจ้า ดอกนี้คือตาฮักแท้ดอกนี้ เห็ดตบเปาะอยู่ มาส่ำนี้ก็พอแกงแล้วเด้อจ้าพี่น้อง บรรยากาศริมทะเลเลิศๆ เนาะ ตัดไว้นี่ค่ะ ให้เขาป่งอีก เห็ดอันนี้คันได้ออก ออกเป็นหมู่จังซี่ล่ะค่ะ ม่วน ป่าบ่ฮกซ้ำ อยู่ไม่ไกลจากบ้าน PRAEW นะคะ ขับรถนาทีเดียว คันย่างก็ได้อยู่ละบ่า แต่ว่าขี้คร้านเนาะ <laughs> มีศัตรูเด้อพี่น้อง แพรสิเว้าให้ฟัง มียายหนึ่งลาวมีบ้านพักตากอากาศอยู่อ่าวนี่ นางสิมาจอบเห็ดแพรวแหม นางบอกว่า รู้ไหมเนี่ยแพรวนภา เวลาฉันมาบ้านพักตากอากาศเนี่ย เห็ดไม่เหลือเลยเธอใช่ไหม ว่าซั่น สิบอกติเนาะ ว่าแม่นเฮานี่ล่ะเว้ย <laughs> ฉันนี่แหละเธอสิบ่า ตัดอันนี้ออกค่ะ พุ้นน่ะ มันมีหนอนเลยเด้ ป๊าดดอกนี่แหม ขูดออกให้บ่พี่น้องค่ะ ขาวจูนพูนอยู่ เห็ดอันนี้นะคะ ก่อนสิแกง แพ้วแนะนำให้ต้มก่อน 20 นาทีพุ้นเด้ เพราะเห็ดอันนี้มันสิใช้เวลาต้มโดนกว่าเห็ดผึ้งหวาน ถากกลับมา งาม งามมาก งามเลิศเวอร์ แพ้วเห็นรถนางมาแล้วเด้ ยายคนนั้นน่ะ นางเกษียณแล้ว 60 ละ นางบ่ทันดอก เพอนางมาก็แค่เสาร์อาทิตย์ แต่บ้านแพ้วอยู่นี่เนาะ อันนี้ก็หัก ดอกนี้งามแฮงพี่น้องค่ะ อลังการงานสร้างเลิศเวอร์ พู้นน่ะ งามแฮง เต็มตาค่ะ จอดเดียว พุ้น ไปจ้าบัดนี้ ไปเบิ่งต่ออีก มีความรู้สึกว่าเห็นเห็ดผึ้งหวาน พี่น้องคะ เห็นบ่เห็ดผึ้งหวาน ตาดีคักบ่ นั่นแหม เป็นหัวๆ นั่นแหม ขาวๆ เห็ดผึ้งหวานเลยจ้ะ เดี๋ยวขึ้นไปก่อน เบิ่งทางขึ้นนี่ล่ะ สูงเพียงเอิกพุ้น ยังสิบ่ตก โอ้ย กะตาบ่ไปเด้อ เอาวางไว้นี่ล่ะ <laughs> นี่ อยู่ตรงนี้นะ แพ้วก็สิขึ้นไป พุ้น ใจรักแฮง โอ้ย พี่น้องค่ะ เห็ดผึ้งหวานอีหลี เบิ่งแหน่ กำลังขึ้น อ้าว ให้เก็บซะเถอะเนาะ ว้าย ดอกแรกค่ะ ของปี 2022 อุ้ย มีหัวที่เย็บ ค่ะ ก็วิวเลิศๆ พุ้นน่ะ บ่เห็นวิวบัดนี้ บ่เห็นเห็ด เดี๋ยวขออนุญาตปิดรู แล้วก็ลงไปตัดขา เบิ่งทางลงเลยพุ้น สั้นกีดีอยู่ หุ่นกระตา โอ้ กล้องคือเป็นจั่งซี้ นั่น งามค่ะ งาม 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 ขันมามื้ออื่นนี่บ่ทันหนอนเด้นี่ เรียบร้อยไปแล้ว บ่มีจักดอกติเฮ้อ <laughs> งาม เห็ดผึ้งหวานดอกแรก 2022 เก๋ <laughs> ไปลงเขาจ้ะ พี่น้องขาเบิ่งวิวแหน่พี่น้องขา วิวป่าเห็ดแพ้วแม่เลือดแห้งพู้นน่ะ ว่ามันในภาพวาดของจริงคืองามมาก งามแห้งพี่น้อง พู้นค่ะ วิวทะเล เนาะมาตัดขาเห็ดจ้ะบัดนี้ ค่ะ ป๊าด เห็ดเผิงดอกแรกก็ซะมางามแท้งามโพดงามโพบักโม่บักม่วง ไม่มีหนอนเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะไปฝากคุณป้านะคะ เจ้าป้าคนสวยนะคะ ของประเทศลินโดดนะคะ คุณป้าแกง นี่งามแห้งพี่น้องค่ะ ใส่ตะกร้านะคะเบิ่งเนี่ย พูนน่ะ มาข้าวเดียวนะเลิศบ่ เอาละค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มาคลิปสั้นๆเท่านี้ค่ะ พุ่นซ้ำนี้ก็ดีใจแล้วค่ะพุ่นน่ะ เลิศบ่ วันนี้มาสั้นๆนะคะ แต่ก็ได้ครึ่งตะกร้านะคะ ขอลาพี่ลาน้องไปด้วย วิว100 ล้านนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะคะสะใภ้นอร์เวย์จ้า สาวแพ้วคนโกเด้อ สวัสดีค่ะ